สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้เรามีดอกไม้สวยๆมาด้วยนะ ฮ่าวันนี้เราก็จะมารีวิว เจ้าแรดมันคือเจ้าแรดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะเพราะมันมีหน่อมีหนอไหมมีหนอ แต่ว่ามันก็แปลกๆเนาะนี่ ใส่ถ่านข้างล่างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เปิดตรงปากมันเลยดูกันดูกันดีกว่า โอ้เออ นี่ โอ้โอ้ สีฟ้า นี่มีแสงไฟมีเสียงด้วย อีกตัวหนึ่งเป็นสีชมพูนะคะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเดินได้ไหมเดินไง เฮ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ ดูสีชมพูดิ ใช่เดินน่ารักอ่ะ พี่ไดโนเสาร์นี่ ไปเดินเป็นเพื่อนหน่อย เย้ไปนู่นแล้ว โอ้ย
อืม
ไปพี่ควาย
โอ้มันเยอะเลย มันเยอะเลยเนี่ย
เดินตามไปเลย พี่วัวด้วยตามไป เฮ้ยพี่ม้าลายก็ไปด้วยเหรอ ไปพี่ช้าง โอ้โห
เดี๋ยวนี้
ดูสิ
ที่มันร้อง
วุ่นวายเต็มไปหมดเลย
ร้อง
ฮ่า
เอ้ามันอยู่ทำไมอ่ะ
โอ้โห ไดโนเสาร์ ไว้เจอกันใหม่นะคะ กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย